สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มแรกกันนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้ก็จะเป็นด้ามงานะคะ ฝักงานะคะ ด้ามงาฝักงา นะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ ทุกท่านมีความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ด้ามงางาสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ เล่มนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนาคและเงินนะคะ ฝักก็จะรัดด้วยเส้นเงินนะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม ด้ามงาฝักงานะคะ งาก็จะสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ปลอกก็จะแห้งนะคะ นะคะ ทุกท่าน ใบมีดก็สวยงามนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้ มีความสวยงามเข้มขลังนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ เป็นเสมาใบโพธิ์เต็มใบนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะ ร่องชัดเจนกระดูกงูสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะเป็นกระหนกดอกไม้นะคะ ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะทุกท่าน ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็ 12 นิ้วนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน ท่านใดอยากบูชาไปไว้ที่บ้าน ไว้ที่หิ้งพระหรือติดตัวไปไหนมาไหนติดรถนะคะ เพราะพุทธคุณของท่านปกป้องคุ้มครองทุกเส้นทางนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนตั้งอธิษฐานจิตเอานะคะ ก็บอกกล่าวท่านนะคะ เราเคารพนับถือท่าน ท่านก็เมตตาเรานะคะ ที่หลวงพ่อเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็ เป็นด้าม งาฝักไม้นะคะทุกท่าน นี่ก็งาสวยเลยนะคะทุกท่าน สีน้ำผึ้งเข้มเลยนะคะ งาเล่มนี้ มีความสวยงามนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่15 นิ้วนะคะ เล่มนี้ นะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ นาคเงินทองนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยนาคและก็ทองนะคะ ฝักนี้ก็จะรัดด้วยเส้นเงินนะคะทุกท่าน มีความสวยงามนะคะมากๆเลย ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ปลอกก็จะแห้งนะคะทุกท่าน เพราะเป็นไม้มงคลนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมหาอุดนะคะ ยันมหาอุด หลวงพ่อท่านก็จะลงอักขระยันอักขระ คาถาไว้ที่ใบมีดนะคะ มีความเข้มขลังนะคะ มีดเล่มนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ มีความสวยงามเข้มขลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันตรีนะคะทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอน นะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่9 นิ้วนะคะ เฉพาะใบจะอยู่ที่9 นิ้ว ก็เป็นยันตรีนะคะ มีความเข้มขลังสวยงามนะคะทุกท่าน ท่านใดอยากบูชาไปไว้ที่หิ้งพระ หรือเดินทางไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ เพราะหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะทุกท่าน ป้องกันภูตผีปีศาจสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะคะ ลมเพลมพัดนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็พกมีดท่านติดตัวไปด้วย หรือเอาไว้บนหิ้งพระก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์นะคะ สุดท้ายนกก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดกระดิ่งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นก นะคะ นกมีดหมอก็จะได้มีมีดมาลงในช่อง ทุกวันให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ